สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคสจะพาทุกคนมารู้จักกับจุดเช็คอินของชาวหาดใหญ่กันค่ะ ที่นี่เลย เอ เอ็ม พี เอ็ม Brunch and Bar นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ที่ร้านนะคะ ยังมีการตกแต่งด้วยผนังอิฐมอญแดงค่ะ ให้สายถ่ายรูปนะคะ ได้มาถ่ายรูปกันแบบชิคๆชิลๆกันเลยค่ะ แล้วมีโซนให้เราเลือกนั่งทั้งโซน indoor และโซน outdoor ค่ะ เมนูอาหารนะคะ ก็จะมีทั้งเมนูอาหารเช้า เมนูอาหารกลางวัน เมนูเครื่องดื่มรวมไปถึงเมนูเบเกอรี่ homemade ที่สั่งทำสดใหม่วันต่อวันกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเจ้าของร้านสาวสวยสุดชิคแห่งนี้กันแล้วค่ะ นั่นก็คือพี่โยนั่นเอง สวัสดีค่ะพี่โย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่โยคะ ช่วยเล่า story ความเป็นมาของร้านนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ก็คือว่าส่วนตัวจริงๆแล้วเนี่ยโยเป็นคนชอบดื่มกาแฟค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะอยากมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองเราก็เลยลองคุยกับพี่ๆดูค่ะว่าเราลองมาเปิดร้านกาแฟกันดูไหมเราก็เลยเนี่ยค่ะได้ร้านนี้ขึ้นมาซึ่งสไตล์การตกแต่งร้านนี้นะคะโยก็จะตกแต่งเป็นแนวมินิมอลค่ะสบายๆรู้สึกแบบสบายตาเหมือนนั่งอยู่บ้านอ่ะโยก็เลยอยากให้ชาวหาดใหญ่เนี่ยได้รับความรู้สึกเดียวกับโยค่ะ
พี่โยคะ แล้วเมนู signature ของร้านเนี่ยมีเมนูอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
ถ้าเป็น signature ของร้านนะคะโยจะแนะนำเป็นตัว Black Orange Coffee ค่ะ แล้วก็ Strawberry Chocky อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Dirty ค่ะ ถ้าเป็นของหวานเนี่ยโยจะแนะนำเป็น Strawberry Cream Cheese ค่ะ ตัวนี้อร่อยลูกค้าสั่งเยอะมาก
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าผู้ชมจากทางบ้านเนี่ยอยากจะมาที่ร้านแห่งนี้ สามารถมาได้ยังไงบ้างคะ
ได้เลยค่ะไม่ยากเลยค่ะเพราะว่าร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ซอยถนนลาดยินดีค่ะซอยเจ็ดทับหนึ่งนะคะถ้าเราเลี้ยวเข้าซอยมาร้านจะอยู่ขวามือเลยค่ะจะอยู่ติดกับร้านเคก็คือมันอยู่ต้นซอยเลยมันหาไม่ยากค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โยมากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะก็คือเมนูสตรอเบอรี่ช็อกกี้นั่นเองค่ะทุกคน ดูสิคะว่าเราได้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาด้วยนะคะ เรามาลองชิมกันดูเลยนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง อืม ทุกคนคะ ช็อกโกแลตนะคะ เข้ากับนมสตรอเบอรี่เป็นอย่างมากเลยค่ะ ตัดกันได้อย่างลงตัว เป็นเมนูที่ทุกคนไม่ควรพลาดกันเลยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาลองชิมสตรอเบอรี่ครีมชีสกันดูค่ะ มาลองดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง อืม อร่อยมากเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าเมนูนี้สายชีสเค้กจะต้องร้องขอชีวิตกันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวชีสเค้กนะคะ มีความแน่น ยิ่งทานคู่กับครีมชีสที่ on top มานะคะ บอกได้เลยค่ะว่าสุดจัดมากๆเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เคสนะคะก็ต้องขอตัวมาทานอาหารที่เหลือให้หมดก่อนนะคะ สำหรับ อี พี ต่อไปนะคะ เคสและนกแอร์จะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย